สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 3 จัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาเปตองและปิงปองเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายและพัฒนากีฬา วันที่ 14 มิถุนายน 2567 นางสาวอุษา โทณพรินทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 3 นำทีมบุคลากร สทท.3 จัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาเปตองและปิงปอง เพื่อการออกกำลังกายและเล่นกีฬา ได้รับงบประมาณสนับสนุนการจัดซื้ออุปกรณ์กีฬามาจากกองทุนสวัสดิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร เพื่อให้การพัฒนาการกีฬาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีระหว่างกันต่อไป